มาบอกเพิ่นว่า มาบอกเพิ่นว่า ให้สร้างหุ่นแบบนี้ภาพจังสิให้ได้ได้บ่
อืม
มัน พระลินเพิ่นก็เลยว่าผมสิสร้างได้จังไดผมบ่มีเงินผมบ่มีปัจจัย
อืม
พระลินเพิ่นเลยว่าจั่งซี้บัดนี้บ่เป็นหยังว่าแต่รับปากว่าสิสร้างให้ เงินมันสิมาเอง
อืม
อ้าวเซ็นผมรับปากคันคันมีปัจจัยผมก็แทบทำให้ได้ครับบัดซัด
อืม
ในความฝันของ
เพิ่นเพิ่นมาโดนแล้วบ่มาอยู่นี่โดนแล้วบ่มาปีใดครับ
เพิ่นมาพอดีมาแล้วก็มาเข้าพรรษา
พระอาจารย์ที่ อ๋อ
วังเข้าพรรษาปีที่แล้วมานี่แหละค่ะวังนี้นี่
ครับ ครับ
จ้ะ เพิ่นมาเข้าพรรษา ออกพรรษาแล้วเพิ่นก็เลยสั่งเฮ็ด พญานาค
อืม
เฮ็ดแบบนี้แบบนี้เพิ่นก็วาดภาพออกมาให้
ออกพรรษาปีที่แล้วเนาะ
จ้ะ ออกพรรษานี่ได้จักเดือนนี่ออกพรรษามานี่
อ๋อ อ๋ออุ๊ย อืม
เพิ่นมาก่อนเข้าพรรษา
ครับครับ
มาแล้วเพิ่นมาฝันเพิ่นมาฝันแล้วก็เลยบอกว่า เอ้าถ้าว่ามีบุญวาสนาในสร้างอีหลี มันสิดังขึ้นมาเองเพราะว่าเพิ่นมีเพจตั้งแต่กี้หันคนแค่สองสามร้อยคนเพจเพิ่น
อืม
พอดีเพิ่นรับปากเพจลังเข้ามาบัดนี้
ครับ
อ่าเป็นเงินเป็นแสน
อืม
อ่าเงินลังเข้ามาเพิ่นก็เลยได้เฮ็ด
ครับ
เพิ่นก็เลยได้สร้างตรงนี้
อืม
แล้วเพิ่นก็ดังแล้วเพิ่นก็บอกว่าถ้าผมสร้างแล้วผมสิไป ขอไปเดินธุดงค์เพื่อ สร้างบารมี
อืมตอนนี้เพิ่นไปโดนธุดงค์อยู่เนาะ
จ้าเพิ่นไปเดินธุดงค์อยู่ค่ะเดี๋ยวนี้
ไปไปประเทศลาวบ่ครับ
ไปใต้
อ๋อ
อ่าเออเออราชสุสุราษฎร์ธานี
อ๋อ
เดินขึ้นมาเดี๋ยวนี้ค่ะ
เดี๋ยวนี้บ่ครับกำลังเดินขึ้นมาบ่
จ้า เดินขึ้นมา
อืม
มาชุมพรแล้วก็สิไปน่าน
ครับ
โอ้ยบ่แม่นมาชุมพรแล้วก็สิไปเชียงราย
อืม
เดินจากใต้จุดเหนือ
เพิ่นเป็นคนลาวแม่นบ่ครับ
จ้าเพิ่นเป็นคนลาวค่ะ
อ๋อ
อายุยี่สิบห้าปีค่ะพระองค์นี้ค่ะ
อายุยี่สิบห้าปีหนึ่งโอ้อายุยังบ่หลายตัวนี้เนาะ
องค์น้อง บ่หลายแต่บารมีเพิ่นน่ะ
บารมีเพิ่น
สุดยอดเลยเพิ่นเว้าอย่างนี้คือเพิ่นคนมาขอเนาะ
ครับ
คนมาขอว่าขอขายที่ที่นี่ ประกาศขายมาเป็นปีสองปีสามปีก็บ่ได้ขาย
อืม
พอดี พระอาจารย์ลิ่นก็เลยขอปู่องค์ดำว่าเอ้า ที่ดินตรงเนี้ยไม่ได้ขายสักทีลองดูสิ
ครับ
อ่าปู่ อ้าวเขามาขอให้ขายที่ได้นะขายให้เขานะแล้วจะมาถวาย ปู่ดำเท่าไหร่ก็บอกปู่ดำเลยนะ
ครับครับอืม
มันจะว่าจังสี่ สองสามหมื่นได้ขายเขาเจ้าก็มากบัดนี้ดังได้บัดนี้
อ๋อ
เสร็จดิพอเพิ่นสิดังได้นี่
ครับครับ
ผู้ใดมาขอหยังก็ได้
อืม
นี่นะก็เลยว่าเอ้า บารมีเพิ่นมีอีหลีตัว นี่ นะ
อื
เพิ่นก็เลยมาสร้างมาเฮ็ดนี่แล้วเพิ่นก็ไป
ม ครับครับ
เพิ่นบ่อยู่คนก็หลั่งมาจังซี่เด้เดี๋ยวนี้
ครับครับมื้อนี้คนหลายบ่ครับมื้อนี้
หลายมื้อนี้คนหลายค่ะ คนหลายเพราะเป็นวันพระนำ
เพิ่นไปโดนแล้วครับผู้ธุดงค์
เพิ่นไปวันที่สิบหก กุมภาพันธ์
อ๋อ
วันที่สิบหกกุมภาพันธ์เพิ่น
เดือนนี้ตัวเนี่ยโอ้เดือนก่อนนี่
จ้ะ เดือนเดือนที่แล้วมานี่ค่ะ
ครับครับ
วันที่สิบหกกุมภาพันธ์